สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับสิ้นสุดการรอคอยกับรถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่ง เครื่องยนต์ดีเซลเต็มระบบ mu-7 3.0 ปี 2006 ครับ รถสวยราคาโดนใจ เปิดราคาตัดสดเพียง 199,000 บาท ใครเร็วใครได้ ใครจองก่อนได้ก่อน รถเดิมๆ ไม่มีประวัติชนหนักแต่อย่างใด เอกสารครบพร้อมโอนครับ ราคานี้ไม่บวก VAT เลยนะครับเพื่อนๆ จ่ายเท่านี้ขับกลับบ้านรถสวยพร้อมใช้งาน คุณภาพสุดๆ ไม่มีแล้วครับ ไปค้นไปหาไปเช็คเลย สภาพงามๆแบบนี้ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะเพื่อนๆนะครับ ราคาจึงประหยัดลงมานะครับ ในท้องตลาดก็มีอยู่ประมาณ 200,000 กลาง หรือ 200,000 ปลายนะครับ หรือว่าถ้าเต็มที่ก็ประมาณ 200,000 ต้นๆครับ แต่คันนี้นะครับราคาสุดว้าว 199,000 บาทครับ รถจอดอยู่รามอินทราใครสนใจจองผ่านทางช่องทางของเรานะครับ โดยนะครับด่วนๆครับ จองเพียง 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นัดหมายรับรถได้เลยครับ รถคันนี้สวยจริงๆครับ เป็นสียอดนิยม น่าใช้ น่าขับขี่ เอาไปจอดที่บ้านก็หรูหรา มีระดับครับ ตอนเป็นป้ายแดงราคาล้านกลางๆเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ 199,000 บาทครับ ไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้ด่วนๆครับ 0885845375 ครับ